ไนซี่อะ ไนซี่
โหเพิ่งดูคิวตัวเอง
อะไรอ่ะ สามสิบสี่อุ้ย
เวอร์เวอร์
สามสิบสี่
smurf smurf report
ไม่ได้เสมอครับใช้ไอดีตัวเองครับ
Report Report
เฮ้ย
Report ครับ Report
อย่าแกล้งน้อง
ช่วยด้วย
<laughs>
อย่าแกล้งจิ๋วจิ๋วแม้จิ๋วจิ๋วจะน่าแกล้งก็ตามที
อ่ะ
เห็นไหม
<chuckles>
ผมเลิกกับทุกคน
เราคบกันด้วยเหรอ
เมื่อกี้เลย
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เมื่อกี้เลยหนึ่ง
พี่เฟิร์สแรงอะ
แล้ว
นี่ไงแบบว่า เนี่ย เลิกได้นะคะไม่ว่า แต่ก่อนที่เราจะเลิกกัน เราเคยคบกันด้วยเหรอ
ทำไมพี่ต้องเป็นพลังบวกเชิงลบให้ผมด้วยเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
เอาก็จิ๋วบอกว่าเราเลิกกันเถอะก็ยังไม่ได้คบเลย
ขอบคุณนะครับ
เราจะเลิกยังไง
<laughs>
เราต้องคบกันก่อนแต่ไม่ได้อ่ะโห <laughs> ไม่ได้ว่ะ <laughs> ขนลุกเลยอ่ะ ไม่ดี
หนูจุ่มนอนอยู่
แล้ว
อะไรใครคบกันนะคะ
<laughs>
I'm ready.
แล้วแล้วแชทแล้วแชทเฟิร์สบอกว่ามันต้องต่อด้วยว่าเรามาคบกันไหมล่ะสิไม่ใช่ช็อตแบบนั้น
อ๋อ
เอาเหรออ๋อโทษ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 
อ้อๆ เรา เรามาคบกันเลยได้ไหม
เอ
ไม่เพราะอ่ะ
อ
โอ้ย
อ้าว
<laughs> ทำไมช็อตอ่ะ
เลยน้องมาร์ชไม่รักพี่เหรอ?
โทษทีนะพี่แลนมาร์น่ะเป็นของผมแล้ว